เหรอ
มันจะหวานเนาะที่เขาขาย
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์เขามาอัปเดต ทุเรียนบนเขาของลุงอุ๋งนะครับ ดอกก็เริ่มบาน เอาสวัสดีนะลุงอุ๋ง
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ทุกคน
มื้อนี้เฮ็ดหยังล่ะมื้อนี้
นี่ก็มาใส่น้ำ มาบัดดอกทุเรียน
โอ้ อ๋อบานบานสิเบิดแล้วตัวนี้
บัดดอกทุเรียนนี่ใส่ใส่น้ำน้ำ ทีละมื้อนี้
ไปยางผ้ายางส้มเนี่ยโอ้ดกคักพี่น้องเอ้ยดอก ติดตามไปนำกันครับพี่น้อง เดินชม สวนทุเรียนลุงอุ๋งนะครับ มาอัปเดตให้ เอฟ ซี พี่น้องได้เห็น ช่วงดอกบานนี่กำลังบานเลยพี่น้อง ต้องต้องตีตีออกคู่คืนได้นี่
พอมันไล่กันเรื่อยๆมันมันบ่อัน
โอ้
มันเฮ็ดเทื่อเดียวมันบ่แล้วดอก พอมันนั่นบ้านบ่พร้อมกัน
ได้ปัดดอกบ่เนี่ย
ปัดแล้ว
เขา
บ่ปัดบัดมันแห้งเขา ตัวใดมันบ่นี่มันก็หัดเลยติล่ะ
มันมันมันบ่ออกมันเอาบ่ออกเด้
มันรัดคอ
เออบ้านนี้เพียไฟก็ไปอยู่แนวนั่นติ
เกี่ยไฟก็เขามาอยู่ติล่ะ ที่มัน
นี่
ใหญ่ม่อนสูงมันเฮ็ด
ทุเรียนใหญ่พี่น้อง
เฮ็ดแต่ม่วนนี่สิ
ทุเรียนใหญ่นะครับ
เฮ็ดแต่ม่วนต่ำ
ทุเรียนต้นใหญ่พี่น้อง โอ้บาบานสิเบิดละตัวนี่
เออ
อ๋อตัวนี้มันคักแท้ อูด อาจพี่น้องอาจสิ ว่า ทุเรียนลุงอุ๋งดอกคือดกใส่สารบ่บ่ได้ใส่เลยพี่น้อง ไม่ได้ใช้สารนะครับ เป็นทุเรียนธรรมชาติพี่น้อง เริ่มเป็นหางแย่ก็มีพี่น้องเลย หางแย่ก็หลาย ก็ยังบานบ่ทันเบิดก็มีครับ โอ้ด
บ้านคนละรุ่น
เออ มันกะกับบ้านใกล้ใกล้เคียงกันอยู่เนาะ นู่นนู่นไปเบิ่งต้นนั่นเบิ่งป๊าดพี่น้องเลย ต้นใหญ่แก โอ้เสียเลยปีหน้านี่
ฮอตตี้อันนี้ม้วนมันบ้านที่หลังตีเต็มปุ๊บเลย
บ่
เพราะว่าเขาไล่ออกสองมือได้ม้วนอันนี้บ้านนี้ม้วนนี่มันกำลังบ้านบ้านมือนี่
โอ้
บ้านมือเสานี่ไอ้คน นี่ม้วนน่ะเขาไล่เต็มหมู่บ้าน
ไล่ไล่ออกนะ
เออ
โอ้ โอ้ย บ้านนี่งามพี่น้อง โอ้เอาอันนั่นตีออก
ม้วนมันบ่ถึง เขาก็ลาบกเผา
โอ้บานงามครับพี่น้องเอ้ย นี่คือต้นใหญ่ของลุงอุ๋งนะครับ ต้นใหญ่
ขึ้นแบบไรเป็นว่าตรงนั้น
ออกให้เบิดเลย โอ้อันซ่อนพี่น้อง บานใน งามคัก ติดเบิดนี่
ว่า
หมูย่างดอก <laughs>
ไปติดเบิดจังได
ต้องต้องเผาตีออก
แต่ว่า
เพราะว่า
มาไล่ไอ้นี่เอาออกคู่มือนะ
เออเคาะเอาออกแนวนั้นโหลดเคาะ
ตะกี้เฮาละย่านตั้งแต่มันอันนี้บ่อยมันละมาสิง่ายๆ
เฮ้ยมันบ่ง่ายเลย จักปีนี่อันปีนี่จักปีทุเรียนต้นนี้
ว่านี่
อืม
หกปีมั้ง
หกปีเนาะ
ประมาณหกปี
หกปีก็เอาลูกแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกของแก ดกทุกต้นพี่น้องเอ้ย เกือบจะเป็น เกือบจะเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลย มันมีรุ่นน้อยรุ่นนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ปีหน้านี่ก็ ปีปีนี่แค่เริ่มต้นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ปีแรกนะครับที่ของลุงอุ๋งได้รับผลแบบ ที่แปลงนี้ทั้งแปลงนะครับ นี่แค่ปีแรกนะครับ ปีหน้านี่ก็ ต้นใหญ่ขึ้นก็เอาหลายๆขึ้นพี่น้อง นี่แค่เริ่มต้นปีแรกพี่น้อง ลุงอุ๋งแกกาตันหนึ่งปีนี้
ปีที่แล้วนั่นมันเป็นอยู่หาต้น
อืม ปีที่แล้วเป็นห้าต้นนะครับปีนี้มามันผอม การสมบูรณ์นะ ของต้นของดอก นี่ครับชาวสวนโมเมนโกที่ใดมาโมเมนง่ายๆได้พี่น้องเลย ขึ้นต้นไม้โมเป็นก็ต้องขึ้นได้จักน้อยก็ จักน้อยตีดอกแล้วบานี้ก็โยง เอาเสือกขึ้นโยง
งานงานยังหลาย
เสือกขึ้นโยงเลยจะขึ้นโยงใส่สิแต่งลูกแต่ง แต่งลูกอีกแต่งดอกอีก บ่ได้แต่งทีเดียวแล้วได้พี่น้องแต่งสามรอบสี่รอบ
บ่อย
เที่ยสิได้ขายพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิได้
ราคาเท่าใดก็ยามันเถอะพี่น้อง คันบ่ลงเข่งอย่าสิคิดว่าท่านได้เงินเด้พี่น้องเอ้ย หลังล้างคืนก็สิตัดตอนเช้าแล้วบางแปลงสิตัดตอนเช้า ท็อปลงมือเดียวล่วงละนาวก็มี คลิปนี้บ่าวศักดิ์เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ บ่าวศักดิ์เขยใต้นะครับกับลุงอุ๋งสิมาอัปเดตให้เบิ่งตลอดพี่น้อง กะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับทุเรียนบนเขา ทำคนเดียวนะครับลุงอุ๋งทำคนเดียวนะครับ
เมื่อวานคือจังเฮาตีแล้วตัวนี้